ที่นาแปลงสวย ดินดี น้ำดี ติดทางสาธารณประโยชน์ เนื้อที่สามไร่สองงานแปดสิบตารางวา เราขายอยู่ที่ไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทครับ อยู่ใกล้ที่พักสงฆ์หนองจำปา หลังหมู่บ้านหนองจำปา ตำบลใหม่ อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาครับ ที่นาแปลงนี้ครับหลุดจากขายฝากนะครับ ทางเจ้าของเงินเลยต้องการขายเพื่อเอาทุนคืนนะครับ ถึงขายถูกขนาดนี้นะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ยุธที่ดินโคราชครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สอง ห้า ครับ หรืออีกเบอร์ครับ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ สอง ครับผม